คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กันในงาน Commart นะครับ ก็เริ่มกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ซึ่งงาน Commart ครั้งนี้นะครับ ใช้ชื่อว่า Commart Unlimit จะมีจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือ สามถึงหก กรกฎาคมนั่นเองนะครับ วันนี้พี่มิ้งก็เลยเอาของเล่นของใหม่ใช้ชื่อหัวข้อว่ารวมของใหม่จาก Commart Unlimit มาฝากกันนะครับ เราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆในการที่จะเปิดตัวในช่วงของงาน Commart แต่ละครั้งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ด้วยความที่เป็นคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Commart Unlimit นะครับที่จะชวนทุกคนมาช็อปกันแบบ Unlimit กันจริงๆเลยเนี่ย มันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาฝากกันเยอะเลย เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ อาร์ โอ จี Nux สองพันยี่สิบห้า เจอตัวจริงได้ที่งาน Commart นะครับ เขาบอกว่ามันเร็วขึ้น สี่ เท่าหลังได้ชื่อว่าเป็นที่สุดของ Mini พี ซี ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ล่าสุดนะครับทาง ASUS กลับมาสานต่ออีกครั้งกับ อาร์ โอ จี Nux สองพันยี่สิบห้า อัปเกรดสเปค Gen ใหม่พร้อมดีไซน์ดุดัน แล้วก็เตรียมเผยโฉมครั้งแรกในงาน Commart Unlimit นั่นเองนะครับ ASUS เปิดตัว อาร์ โอ จี Nux สุดยอด Mini พี ซี ภาคต่อมาพร้อมกับ Intel Core Ultra เก้า นะครับ แล้วก็จึงเป็น ซีรีส์ สอง ที่มีความเร็วถึง ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กับการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ห้าศูนย์แปดศูนย์ สิบหก กิกะไบต์ รองรับ ดี แอล เอส เอส สี่ ตัวล่าสุด พร้อมชูโรงประสิทธิภาพด้าน เอ ไอ ที่เด่นกว่าเดิมโดยให้ประสิทธิภาพการ render ที่เร็วขึ้นถึง สี่ เท่านะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ ด้าน แรม นะครับ ก็มาพร้อมกับ ดี ดี อาร์ ห้า หกสี่ศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ หรือ สี่พัน หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ใส่สูงสุดถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์ กับมีช่อง เอ็ม จุดสอง แล้วก็ สองพันสองร้อยแปดสิบ ให้อีก สอง ช่องนะครับ พร้อมมีการเชื่อมต่อไร้สายด้วย Bluetooth ห้าจุดสี่ แล้วก็ Intel Wi-Fi เจ็ด ส่วนตัวเครื่องนะครับ มีขนาดกระทัดรัดเพียง สองร้อยแปดสิบหก x หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด x แล้วก็ ห้าสิบหกจุดห้า คือคูณกันไม่ใช่ x นะ สองร้อยห้าสิบหก คูณ สอง เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็คูณด้วย ห้าสิบหกจุดห้า มิล กับน้ำหนักเพียง สามจุดหนึ่งสอง กิโลกรัมนะครับ ใช้งานได้ทั้งแนวตั้งเช่นเคย แล้วก็มีความทนทานด้วยมาตรฐาน เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี แปดร้อยสิบ เอช พอร์ตการเชื่อมต่อมีทั้ง Thunderbolt กับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A ให้ถึง สี่ ช่องนะครับ แค่ฟังแค่นี้สเปคก็สุดยอดจริงๆนะครับ ท้ายนี้ตัวตัวตัว อาร์ โอ จี Nux ตัวนี้ก็มีขายในช่วงงาน Commart ตลอดทั้ง สี่ วันเลยนะครับ ข้ามฟากมาที่ฝั่งของ Essentic บ้าง Essentic เนี่ย ถือว่าเป็นเป็นผู้จำหน่ายสินค้าและนำเข้าสินค้าแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์ดีๆ มาหลายเจ้านะครับ รอบนี้ เปิดด้วยบูธของเปิดตัวของบูธ Ensity เนี่ยเขาเน้นไปที่ Creative หรือแบรนด์อุปกรณ์เครื่องเสียงที่ชาว พี ซี คุ้นเคยกันมานาน ซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้เป็นผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งงานแถลงข่าวรอบที่ผ่านมาเขาก็เอาตัว Sound Blaster เอ็กซ์ ห้า ที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาโชว์ด้วย แล้วก็ยังนำ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที สิบหก กิกะไบต์ ว่าที่การ์ดจอตลาดแตกมาโชว์ด้วยนะครับ พร้อมยืนยันนะเขายืนยันแล้วว่าเจอได้ในงาน Commart งานนี้นะครับ เอ่อ Sapphire Parche เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับ อาจเรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอเนื้อหอม แล้วก็โคตรคุ้มที่สุดจาก เอ เอ็ม ดี ในเวลานี้ โดยมาในรุ่นของ Sapphire Porsche ไม่เน้น อาร์ จี บี ไม่เน้นอลังการมาในกล่องและขนาดที่ย่อมเยา แต่ประสิทธิภาพคือ สอง เค ปรับสุดสบายนะฮะ พร้อมด้วย อาร์ ดี เอ็น เอ สี่ ตัวล่าสุด แล้วก็ยังมีแรมมาให้ถึง สิบหก กิกะไบต์ ในงบเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ใครที่ชอบของดีราคาไม่แพงไม่แรงก็น่าจะจับต้องตัวนี้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่ง Galax GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อี เอ็กซ์ Gamer One Click โอ ซี นะครับ การ์ดจอตัวแรงรุ่นยอดนิยมจาก NVIDIA ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นตัวจบสำหรับหลายๆคนนะครับ ในงบที่คุ้มค่ามาพร้อม เอ ไอ Ray Tracing ขั้นสูงชูลงด้วย ดี แอล เอส เอส สี่ และก็ Multi Frame Generation ที่ช่วยให้เล่นเกมความละเอียดสูงได้สวยและก็ลื่นไหลด้วยนะครับ Montech Century ทู Gold นะฮะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ วัตต์นะฮะ จัดสเปคคอม ตัวแรงทั้งทีก็ไม่ควรงกนะฮะ พี เอส ยู ควรจัดตัวที่จ่ายได้สูงไปเลยนะฮะ อย่างตัวนี้ที่กำลังพูดถึง เพราะว่ารองรับ ซี พี ยู การ์ดจอตัวท็อปได้สบายๆ ราคาก็ไม่ได้แรงเกินเอื้อมนะฮะ อีกตัวหนึ่ง Motec เอ็น เอ็กซ์ สี่ร้อย เอ อาร์ จี บี White นะฮะ อันนี้เป็น Heatsink แบบ Air Cooling ตัวคุ้มในงบเพียง หนึ่งพัน อย่าง ตัวเนี้ยมาพร้อมกับแผงระบายความร้อนประสิทธิภาพกับ Heat Pipe จำนวน สี่ เส้นนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรฮะ Motec Heritage Pro White เคสมีเคสเคยมีเคส พี ซี แบบติดกรอบไม้มาแล้วต่อไปก็ติดวัสดุหนังเพิ่มความพรีเมียมนะฮะวันนั้นพี่มิ้งเห็นในงานแถลงข่าวเจ๋งทีเดียวมีความฮารูฮาราทีเดียวนะครับส่วน Creative Aurvana Arc เอ่อ เอช ทู พัฒนาต่อมาจากตัวรุ่นก่อนนี้อันนี้เป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่จากแบรนด์ Creative ที่มาพร้อม Snapdragon Sound กับ Qualcomm aptX นะครับช่วยรองรับการฟังเพลงแบบไร้สายได้ในความละเอียดสูงผ่าน Driver Dynamic สิบ มิลลิเมตร ที่ช่วยเสียงให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่ง Creative Sound Blaster จี แปด แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ สอง Sound Card รุ่นใหม่จาก Creative นะฮะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเสียงโดยเฉพาะพร้อมด้วยเทคโนโลยีเฉพาะมากมายนะฮะเยอะแยะเลย อีกตัวหนึ่ง Creative Sound Blaster เอ็กซ์ ห้า อันนี้เขาบอกปิดท้ายด้วย Sound Card สุดอลังจาก Creative ที่มาพร้อมการรองรับเครื่องเสียงได้จริงจังกว่าเดิมก็รายละเอียดสเปคแล้วก็ราคาเนี่ยลองไปดูกันที่งาน Commart ได้เลย สามถึงหก กรกฎาคมนะฮะวันอาทิตย์นี้ก็จะจบแล้วเพราะฉะนั้นเหลือเวลาของวันนี้วันนี้ก็ยังเหลือเวลาตอนเย็นไปเดินได้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ไปแบบอัดๆจุๆกันในงานได้นะครับซึ่งในงานก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์อีกมากมายนอกจากสินค้า ตัวใหม่ๆแล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราเข้าไปสัมผัสกันได้
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
หลังจากฟังเทคโนโลยีใหม่จากทางอะไรนะ อาร์ โอ จี แล้วก็ ของ เอส เอ็น ที ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาที่ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ กันบ้างนะครับ เขาบอกว่า เอ็ม เอส ไอ จัดเต็มรวม gaming ตัวท็อปนะครับ ซึ่งอันนี้เขามาโชว์ตั้งแต่งานแถลงข่าวแล้ว แล้วก็เปิดตัวในงาน Commart จัดเต็มอีกเช่นเอ่อจัดเต็มอีกเช่นเคยกันที่บูธ เอ็ม เอส ไอ รอบนี้ขนอุปกรณ์ gaming ตัวท็อป แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆกันเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี จี บี แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เอช ที ไอ Wi-Fi Mainboard เอ เอ็ม ดี ขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ สุดงามนะครับ หรือว่า Corsair สิบแปด เอช เอ็กซ์ เอ ไอ เอ ทู เอ็กซ์ Notebook Gaming ตัวแรงในดีไซน์เรียบหรู และอีกมากมายทั้งในงานแถลงข่าว และก็งาน Commart ตลอด สี่ วันนะครับ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม พี จี ตัวนี้เอาใจสายประกอบคอมสีขาว แล้วก็ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ ด้วย เอ็ม เอส จี เอ็ม พี อี จี นะ Mainboard เอ เอ็ม ดี ขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ สุดงามที่มาพร้อมกับ เอส เอส ดี เอ็ม จุดสอง กับ Gen ห้า แล้วก็มี Heatsink ติดพัดลมช่วยระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ หรือจะเป็น เอ็ม เอส ไอ Call แปด เอ ไอ A plus นะฮะ กลับมา อีกครั้งกับ เอ็ม เอส ไอ Claw แปด เอ ไอ Plus นะฮะ เครื่องเล่นเกม พี ซี แบบพกพาที่มาพร้อมชิปเซ็ต Intel Core สองร้อย Series ตัวล่าสุดนะครับ กับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด แปด นิ้วนะฮะ เอ็ม เอส ไอ Core Corsair นะฮะ สิบแปด เอช เอ็กซ์ เอ ไอ เอ ทู เอ็กซ์ ดับเบิลยู ต่อด้วยโน้ตบุ๊กเกมมิ่งขั้นเทพอย่างตัวเนี้ย ที่มีสเปค ซี พี ยู ที่เป็น Intel Core Ultra เก้า ไนน์ นะฮะ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ในร่างเบาเรียบหรู แต่ไม่ทิ้งไฟ อาร์ จี บี นะครับ เอ็ม เอส ไอ Corel Liquid Corel Corel Liquid นะฮะ เอ สิบห้า สามหกศูนย์ เปิดตัวชุดน้ำหรือ เอ ไอ โอ ตัวใหม่อย่าง เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ที่มาพร้อมกับปั๊มน้ำประสิทธิภาพสูงทำงานได้สูงสุด สามร้อยสี่สิบ รอบต่อวินาทีนะฮะ ก็เป็นของใหม่ ส่วน เอส เอส ดี ตัวกล้วยหอมสุดคิ้วของ ดับเบิลยู ดี ก็มาเปิดตัวจาก skin ปันๆ หรือเจ้าพรีรี่กล้วยหอมสุดน่ารักในเกม ฟอร์ไนน์ สู่อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอย่าง SanDisk นะครับ ในร่างสีเหลืองสะดุดตาทุกครั้งที่ใช้งาน ซึ่งมีให้เลือกทั้งเป็น ยู เอส บี Flash Drive แล้วก็ Portable เอส เอส ดี ในรุ่น Pre-Release Edition นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีขายในงาน Commart รอบนี้เช่นกัน ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์เก็บข้อมูลน่ารักน่ารักสุดคิ้ว ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ซึ่งในงาน Commart รอบนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีอีกหลายๆตัวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราเบรกไปฟังเพลงสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวกลับมาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ที่มีขายกันในงาน Commart ครั้งนี้กันอีกนิดหนึ่งครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กลับมาต่อกับสินค้าหรือเทคโนโลยีใหม่ที่จะเจอกันได้ในงาน Commart นะฮะตลอดทั้ง สี่ วันคือ สามถึงหก กรกฎาคมที่ไบเทคบางนาเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างตัวนี้มาจาก Corsair นะครับจัดทัพเมาส์และหูฟัง gaming สัมผัสตัวจริงได้ในงานนะครับแบรนด์ gaming gear เรือใบหรือ Corsair กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งในงาน Commart Unlimit สองพันยี่สิบห้า รอบนี้ขนเซ็ต gaming gear ตัวใหม่ซึ่งมีทั้งหูฟังเมาส์แล้วก็เคส ซึ่งมาในดีไซน์ที่ชาวเรือใบคุ้นเคยกันดีเริ่มจากตัวแรกกับหูฟัง gaming เด่นทั้งการดูหนังฟังเพลงด้วย รอบนี้ทาง Corsair เปิดตัว Voice Wireless วี ทู หูฟังไร้สายในราคาไม่เกิน สี่พัน บาท แต่ได้ทั้ง Dolby Atmos และก็ช่วยให้เสียงได้รอบทิศทางแบบ Spatial Audio กับไมค์ตัดเสียงรบกวนจาก NVIDIA Broadcast นะครับ อีกตัวหนึ่ง Corsair Scampta Elite Wireless เอส อี นะครับ อันนี้เอาใจสาย MOBA หรือ เอ็ม เอ็ม โอ ด้วย Mouse Gaming นะฮะตัวใหม่ที่รอบนี้ผู้ใช้สามารถเลื่อนตัวปุ่มลัดทั้ง สิบสอง ปุ่มด้านข้างไปมาด้วย ช่วยเพิ่มความถนัดยิ่งกว่าเดิมพร้อมปรับดีไซน์ให้ดูหล่อและก็กระชับมือมากขึ้นนะครับ ปิดท้ายกับตัวเคสจาก Corsair iCUE Link ห้าพัน ที ขนาด Mid Tower ตัวใหม่นะฮะที่รองรับการติดตั้งชุดน้ำขนาด สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะฮะกับพัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรได้มากถึง สี่ ตัว หรือจะเลือกใส่ใบพัด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเป็น สิบ ตัวไปเลยก็ได้นะครับ ใส่ครบคือการรันตีความเย็นแน่เขาเรียกการันเขาเรียกถ้าใส่ครบเนี่ยการันตีความเย็นแน่นอน นับเป็นเคส พี ซี ขนาดรุ่นกลางที่รองรับการติดตั้งอุปกรณ์ได้ครบจบในที่เดียวนะครับข้ามมาที่ Honeywell นะครับ อันนี้เขาจัดชุดใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวดังเปิดตัวครั้งแรกในงาน Commart Honeywell เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากอเมริกาเป็นมหาชนเลยนะ มีอุปกรณ์ครบครอบคลุมครบครันตั้งแต่เครื่องฟอกอากาศลำโพงหูฟัง และก็อุปกรณ์เสริมมากมาย ทั้งสายชาร์จสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Hub ยู เอส บี ยันปลั๊กไฟ ซึ่งในงาน Commart ครั้งนี้เขาเพิ่งจะมาเปิดบูธใหญ่ๆ ครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งเริ่มจากฝั่งเครื่องฟอกอากาศเรียกได้ว่าเป็นไอคอนของแบรนด์ Honeywell เลยก็ได้ว่าชูโรงด้วยตัวท็อปสุดอย่าง AirTouch ยู ทู ที่มาพร้อมระบบกรอง เจ็ด ขั้นตอน สามารถเปลี่ยนถ่ายอากาศ เจ็ด ครั้งต่อชั่วโมง ดักจับได้ตั้งแต่ฝุ่นละอองเส้นใยขนสัตว์เลี้ยง ถ่านกัมมันนะ Silver Ion และช่วยรักษาความชื้นในอากาศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้นะครับ นอกจากนี้ตัว AirTouch วี หนึ่ง เครื่องฟอกอากาศในราคาย่อมเยา มีระบบกรองแบบ เอ่อ ทรี in วัน แล้วก็ AirTouch พี หนึ่ง ที่รองรับการกรองอากาศแบบ โฟร์ in วัน กำจัดอนุภาคขนาดเล็กไวรัส และฝุ่นละอองในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในฝั่งของ Audio Soundbar Bluetooth Speaker Headphone หรือ ที ดับเบิลยู เอส Earbar เนี่ย ก็จัดมาแบบชุดใหญ่ๆ ใครที่อยากได้สินค้าจาก Honeywell ก็ไปเจอกันได้ในงาน Commart ทั้ง สี่ วันเลยครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กลับมาอัปเดตกันนิดนึงหลังจากที่ฟังเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจจริงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตลาด ไอ ที ทั่วโลกเนี่ยมีสัญญาณที่ดีขึ้นจากยอดจัดส่ง พี ซี ทั่วโลกใน quarter ที่หนึ่ง จากการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีของ เอ ไอ พี ซี ซึ่งมีความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็จากการอัปเกรดเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องรวมถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างการยกเลิกการสนับสนุน Windows ที่ต่ำกว่า สิบเอ็ด นะฮะก็คือตอนนี้ Windows สิบ เขาจะไม่สนับสนุนในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ก็ส่งผลให้เครื่อง พี ซี มากกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านเครื่องทั่วโลกที่ไม่สามารถอัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ได้มีโอกาสต้องเปลี่ยนคอมพิวเตอร์สำหรับเทรนด์ ไอ ที ครึ่งปีหลังนะฮะเริ่มเห็นได้ชัดในงาน Commart รอบนี้ก็จะมีพวกโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพรองรับการใช้งาน เอ ไอ เต็มรูปแบบทั้งชิปเซ็ต ซี พี ยู Intel Core Ultra สองร้อย Series หรือว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ สามร้อย Series ที่มาพร้อมกับการ์ดจอใหม่ล่าสุดที่มีให้เลือกทั้ง อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ หรือ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ มีให้ลองแล้วก็เป็นเจ้าของได้ในงานนะครับส่วนของฝั่งคอมประกอบเนี่ยก็มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่ออัปเกรดสู่ประสิทธิภาพการใช้งาน เอ ไอ ที่ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะฝั่ง จี พี ยู ทั้ง NVIDIA หรือ Intel หรือ เอ เอ็ม ดี ที่เปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่มากัน จุกๆนะมีสต็อกสินค้าพร้อมขายในงานตลอดทั้ง สี่ วันนะครับด้านอุปกรณ์ ดี ไอ วาย เนี่ยตอนนี้เทรนด์การการตกแต่งที่มันมีหน้าจอแสดงผลขนาดเล็กในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นในคอนเซปต์ Everything has a screen จากเคสติดจอจะเริ่มเห็นจอติดพัดลม ไม่ใช่สิต้องเห็น พัดลมติดจอ <laughs> ไม่ใช่จอติดพัดลมช่วยตรวจสอบประสิทธิภาพระหว่างการทำงานเพิ่มความสวยงามด้านจอมอนิเตอร์แบบ โอ แอล อี ดี ก็กำลังจะมาแทนที่หน้าจอแบบ แอล อี ดี ด้วยความละเอียดของภาพที่ดีขึ้นแถมประหยัดพลังงานแล้วก็มีตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นในราคาที่ถูกลงซึ่งตรงนี้ในงานก็อาจจะลองไปลองเทียบดูว่าจอไหนที่ใช้สีแล้วมันถูกจริตกับเราก็เลือกซื้อตัวนั้นได้เพราะว่าจริงๆ ตลาด gaming และ gadget เนี่ยมันก็เติบโตมาตลอดแล้วก็มีความต่อเนื่องของการเติบโตก็จะมีการเพิ่มความสามารถของ เอ ไอ เข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกม พี ซี รวมถึงเครื่องเล่นเกมคอนโซลรุ่นใหม่อย่าง Nintendo Switch ทู ที่เปิดตัวไปไม่กี่วันนี้เองก็มีขายในงาน Commart ครั้งนี้นะครับสำหรับ งาน Commart Unlimit ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าจะชื่อว่าเราจะได้เห็นสินค้าที่มี เอ ไอ ที่หลากหลายจำนวนมากขึ้นแล้วก็แน่นอนครับในงานเราก็ยังมีเรื่องของ Big Bonus ที่ช็อปครบ สามพัน บาทได้ลุ้นโชคสองต่อนะฮะรุ่นที่หนึ่งหน้างานกับรุ่นที่สองคืออัปโหลดใบเสร็จเข้า ไลน์ Commart ก็ได้ลุ้นของรางวัลเพิ่มนะครับ Commart on Top ช็อปห้าร้อยเออห้า ห้าหมื่น บาทรับคูปองลดเพิ่มอีกห้าร้อยเฉพาะวันพฤหัสกับศุกร์นะครับ Commart วัดดวงคราวนี้เรามี หมุนวงล้อให้ลุ้นคูปองร่วมส่วนลดในงานสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ต้องสมัครสมาชิกนิดนึง Commart ช่วยจ่ายค่ารถช็อปครบทุก สามหมื่น บาทได้จอดฟรี สาม ชั่วโมงนะครับร่วมสนุกกิจกรรมออนไลน์ผ่าน Facebook ก็มีการแจกถุงผ้าจาก Pixma X Commart หรือจาก Canon นั่นเองนะฮะแล้วก็คูปองเงินสดที่สามารถเอาไปช็อปในงานได้นะครับรวมถึงถ้าใครอยากจะพูดคุยก็แอดไลน์ Open Chat ในกลุ่ม Commart บอกโปรได้เลยนะจ๊ะ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เอาละครับ ฟังเรื่องราวของ Commart กันไปเยอะและมาปิดท้ายกับข่าวเบาๆนิดหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าที่มาที่ไปของการนำเสนอข่าวนี้ก็เพราะว่า มีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เรารู้จักกันเนี่ยแกก็เริ่มเป็นอาการที่เยอะเขาเรียกอาการของเป็นโรคสมองเสื่อมหลังจากที่อายุ แปดสิบ อัพขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็มีหลายๆคนเอ๊ะจะป้องกันยังไงจะรักษายังไงอันนี้เขามีข่าวขึ้นมาใน Tech Hub บอกว่าแก้สมองเสื่อมนะครับพบสารในโรสแมรี่ช่วยลดอาการอัลไซเมอร์ถึงแม้ว่าข่าวนี้อาจจะดูไม่ค่อยเป็น ไอ ที มากแต่ก็เป็นเทคโนโลยีที่อยากจะมาแชร์กันในวันนี้นะครับโรสแมรี่เนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเท่านั้นนะครับแต่ยังคงและก็ยังได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพการวิจัยชี้ให้เห็นว่าโรสแมรี่เนี่ยช่วยต่อสู้กับโรคอัลไซเมอร์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อม โรสแมรี่เนี่ยอุดมไปด้วย ไฟโตเคมีคอลซึ่งเป็นสารประกอบจากพืชที่มีผลดีต่อสุขภาพกรดคาโนซิกส์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและก็สารต้านการอักเสบที่ช่วยป้องกันตัวเซลล์สมองนะครับนักวิจัยได้นำกรดคาโนซิกส์เนี่ยมาพัฒนาต่อเพิ่มประสิทธิภาพในรูปแบบที่เสถียรที่เรียกว่า ดี ไอ เอ็กซ์ ค่าพบว่าสารประกอบนี้นะครับช่วยเรื่องความจำเพิ่มจำนวนการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองและก็ลดโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ จากการทดลองนะครับจะทำงานไอตัวสารตัวนี้จะทำงานเฉพาะในบริเวณสมองที่มีการอักเสบเท่านั้นซึ่งสามารถลดผลข้างเคียงได้จริงและในอนาคตนะครับก็เตรียมทดลองกับมนุษย์ต่อไป นอกจากนี้นะครับนักวิจัยยังเชื่อว่าสารตัวนี้ยังสามารถช่วยรักษาภาวะอักเสบอื่นๆได้เช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคพาร์กินสันนะครับนับว่าเป็นงานวิจัยชิ้นสำคัญและแล้วก็มองว่าในอนาคตนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโรสแมรี่อาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการรักษาโรคอัลไซเมอร์และโรคเรื้อรังที่กล่าวมาต่างๆนะในอนาคตด้วยก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับเทคโนโลยีเรื่องนี้นะครับอ่ะวันนี้เชิญชวนกันไปเจอกันได้ที่งาน Commart ฟังรายการจบปุ๊บนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปที่สถานีบางนาหรือจะขับรถไปก็ได้นะครับไปเจอกันเจอพี่มิงได้ในงานนี้นะครับซึ่งในงานนี้อย่างที่บอกครบช็อปครบ สามพัน บาทลุ้นรับ big bonus ซึ่งพี่มิงก็จะจับฉลากตรงเนี้ยทุกวันประมาณ หกโมงเย็นนะครับแต่วันสุดท้ายจะไปจับประมาณ สามทุ่มครึ่งเพราะว่างานเราปิด สามทุ่มเนาะเสร็จแล้วถ้าใครที่เรียกว่าจับแล้วแล้วหมายถึงว่าบัตรหย่อนหลังจากที่พี่มิงจับในแต่ละวันเนี่ยมันจะเอาไปจับในวันรุ่งขึ้นซึ่งแต่ละวันก็จะมีสินค้าเออไม่ใช่สินค้าเลยมีอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆที่ทุกคนอยากได้ลุ้นโชคส่วนวันที่สี่นี่แจกทองเลยนะฮะช่วงนี้ทองกำลังขึ้น ส่วน Commart on Top ช็อปช็อปครบ ห้าหมื่น บาทเนี่ยครับรับ voucher ห้าร้อย บาท เดินกลับไปช็อปต่อได้เฉพาะวันพฤหัสและศุกร์นะครับ ส่วนใครที่ช็อปครบทุก สามหมื่น บาท ก็ได้สิทธิ์แจกจอดรถฟรี สาม ชั่วโมง อันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ อาจจะต้องรีบไปลงทะเบียนนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ เวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้า พี่มิ้งจะเอาบรรยากาศของงาน Commart มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม